สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวง Tarot Augur ค่ะ มาพบกันนะคะในส่วนของการทำนายดวงความรักนะคะ ในกุมภาพันธ์ปี 2564 นี้นะคะ เป็นของคนราศีพฤษภ ก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ จนถึงวันที่ 14 มิถุนายนค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะคะ ตามเกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทยรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามาเจอกันในรูปแบบนี้นะ วันนี้กรีดหน้าไพ่รอชาวพฤษภเลยนะคะ มาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะคะ และขออนุญาตเป็นตัวแทนให้กับคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภในส่วนของการหยิบไพ่ทั้งหมด 10 ใบนะคะ ดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ The Fool ขึ้นมาแล้วนะคะ ดีงามมาก ตั้งแต่ทำนายดวงให้กับราศีพฤษภเนาะมา หลายๆเดือนนะคะ หรือว่าเกือบจะเป็นปีเลย พวกคุณเผชิญกับความทุกข์ค่อนข้างมากมายนะชีวิตหักมุมที่สุดเลย แต่ว่า energy ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คือดีงามที่สุดเลยอ่ะมาดูนั้นนะคะ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะไพ่ The High Priestess Six of Cups นะคะไพ่ The Sun ชาวราศีพฤษภคะนะคะ ในเกณฑ์ดวงชะตาเกี่ยวกับความรักของพวกคุณนะไพ่ The Fool เป็นไพ่ใบแรกใน Major Arcana นะคะ The Fool คือจุดแรกเริ่มจุดเริ่มต้น หรือว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในชีวิตในแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน หรือว่าการหลุดพ้นจากความไม่เป็นตัวของตัวเองกับสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะ ถูกเคลียร์ถูกจบออกไปนะคะ The Fool นี่คือการเดินทางเส้นทางใหม่ของชีวิต แต่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความหวัง เปรียบเสมือนคุณกำลังย้อนวัยเป็นเด็กขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็มีความไร้เดียงสา ไม่กลัวที่จะเดินหน้า ไม่กลัวที่จะล้มเหลวนะคะ พร้อมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะคะ สบายใจมากๆด้วยนะคะ แต่เหตุการณ์ที่มันมีผลกระทบสิ่งที่มันเป็นสิ่งเร้านะคะ ส่งผลนะคะถึงปัจจุบันเนี่ย ในอดีตเป็นยังไงไพ่ The Tower แล้วก็ Three of Wands ขึ้นมา ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณเจอเหตุการณ์ที่มันมีความหักมุม ช็อก อึ้งมากๆ เกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักหลายๆ คนโดนเทโดยกระทันหัน คบกันมาอยู่ดีๆอ้าวเทกันซะงั้น จบกันซะงั้น เป็นสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ ความเป็น Three of Wands คนคนนี้ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณยังมีความหมายมากๆ หรือว่าสัมพันธ์ในเรื่องงาน หรือว่า อาจจะมีบุคคลใหม่เข้ามานะคะมือที่3หรือว่าเขามีตัวเลือกใหม่ๆก็ได้เป็นคนใกล้ตัวผ่านในเรื่องของการทำงานเข้ามาการเทกันการหักเหหักมุมนะคะหรือว่าความฝันความหวังของคุณมันพังทลายลงไปเนี่ยมันก็ทำให้คุณเหมือนไปไม่ถูกเหมือนกันสูญเสียการทรงตัวไปเลยนะคะชั่วขณะนะ The Tower ขึ้นมาแบบนี้นะคะอยากจะบอกกับคุณว่า มันเป็นความเลวร้ายไหมมันไม่ใช่ความเลวร้ายมันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่คุณถูกย่ำยีถูกทำลายความรู้สึกค่อนข้างมากนะคะแต่คุณยังสามารถที่จะมองไปต่อมีแสงสว่างมีไฟมีพลังในตัวเองค่อนข้างเยอะหรือว่าสามารถจะทำให้ชีวิตของคุณเติบโตไปได้มากกว่านี้อีก The Tower นะคะหมายถึงว่าการจัดการการถูกจัดการถูกเคลียร์อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่ เคมีไม่ตรงกันนะคะถึงเวลาก็ต้องมีเหตุการณ์ที่มันจะต้องยุตินะคะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องปรับตัวทำความเข้าใจและยอมรับกับการตัดสินใจของคนคนนั้นหรือว่าการยอมรับกับการตัดสินใจของตัวเองก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาโดยส่วนตัวของคนราศีพฤษภนะภาพรวมนะคะรู้สึกว่า คุณมักจะเจอเหตุการณ์ที่หักมุมแบบนี้อาการเสียอกเสียใจทั้งที่คนที่คุณเลือกแล้วน่ะคุณคิดว่าจะสามารถไปด้วยกันได้จะสามารถเป็นคู่ชีวิตเป็นคนที่จะรังสรรค์สร้างความสุขมาร่วมกันนะคะแต่ไม่เป็นไรเนาะนะคะ จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในพริบตาเดียวเลยนะคะหรือว่าบางคนนะไปจับได้ด้วยนะคะความจริงมันโป๊แตกก็มีนะคะ The Fool นะคะ The Fool เป็นไพ่ที่ เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นในแบบที่คุณเริ่มสบายใจมากขึ้นทำใจยอมรับกับ ทุกๆของการเปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณอยากจะได้อยากจะเป็นนะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการมีชีวิตที่ ประสบความสำเร็จสมบูรณ์แบบมีเงินเยอะๆจะมาเข้ามาเยียวยาเติมเต็มทุกความรู้สึกในช่วงเวลาที่คุณมีความอ้างว้างมีความเหนื่อยอยู่ก็ได้นะคะหลายๆคนอาจจะไปทุ่มเทในตรงนั้นเพื่อตัวเองประสบความสำเร็จจะได้ไม่ต้องคิดอะไรมาก ทีนี้ความเป็นไพ่10เหรียญหมายถึงครอบครัวหมายถึงการใช้ชีวิตหมายถึงว่าชีวิตรักที่สมบูรณ์แบบสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณคิดเอาไว้มันพังทลายไปต่อหน้าต่อตากับคนที่คุณอยากใช้ชีวิตร่วมด้วยนะคะ แล้วต่อมานะคะสิ่งที่คุณคาดหวังเป็นยังไงสำหรับคนที่โสดสิ่งที่คุณอยากได้มากที่สุดในตอนนี้นะคะคุณอาจจะเข็ดกับความรักคุณอาจจะกลัวการผิดหวังการพลัดพรากนะคะไม่กล้าที่จะเทใจให้กับใครแล้ว Nine of Pentacles ก็เลยเป็นสิ่งที่บอกว่าเมื่อคุณเสียใจกับความรักเมื่อคุณผิดหวังนะคะกับความสัมพันธ์ที่มันไม่เคยได้ดั่งใจเลยคุณจะได้รับรางวัลแห่งชีวิตอันใหม่ที่จักรวาลเขาส่งมาให้ในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการเงินเอามาเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมีทำให้คุณพึงพอใจหรือว่าสามารถดำเนินชีวิตใช้ชีวิตได้ง่ายมากขึ้นกว่านี้ความสุขความสงบนะคะอยู่คนเดียวได้แต่ขอแค่มีเงินใช้เยอะๆนะคะมีความลงตัวในเรื่องของการงานหรือว่า อยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น Nine of Pentacles คือการมีชีวิตที่มันมีความสุขไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร แต่ถามว่าโดดเดี่ยวไหมก็ อยู่ลำพังค่ะโดดเดี่ยวนะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดรับใครเข้ามา มีความเข็ด มีความกลัวพอสมควรนะคะ Nine of Swords นะคะ 9 ดาบ 9 ดาบเนี่ยเป็นสิ่งที่ คือเป็นความกุ้มใจเป็นความเครียดนะคะ คุณไม่มีความสุขเลยกับความรักอะไรที่คุณเคยหวังเอาไว้ มันมักจะ พังไปต่อหน้าต่อตา เพราะนั้นไม่อยากจะนึกถึงความเจ็บปวดที่เคยได้รับ นะคะ คุณกลัวกลัวในเรื่องของอนาคต กลัวในเรื่องของการไม่มีใคร หรือว่ากลัวแม้กระทั่งหลาย ๆ อย่างที่มันยังไม่เกิดขึ้นแต่คุณคิดไปก่อน เพราะนั้นเป็นการปิดกั้นตัวเองมาก ๆ นะคะ เหมือนกลบตัวเองเอาไว้ในความคิดลบนะคะ วิตกกังวลมากจนเกินไป มันจะทำให้คุณนะคะ ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง และเก็บตัวอยู่ในบ้านอยู่ในห้องอยู่ในพื้นที่แบบเนี้ยนะคะ ไม่อยากจะสื่อสารกับใครทั้งนั้นนะคะ เป็นความหวาดระแวงพอสมควร Nine of Pentacles ตรงนี้นะคะเนาะจะเป็นสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับในเรื่องของความสุขต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างของคนที่โสด โสดหมาดๆก็ได้หรือโสดนานแล้วก็ได้คุณอยู่ใน part นี้นะคะ ไม่ต้องงงไม่ต้องสงสัยนะนะคะ Wheel of Fortune The High Priestess นะคะ ลึกๆก็ยังมีความต้องการในเรื่องของความรัก มีทั้งความกลัว มีทั้งความเหงานะคะผสมผสานบางครั้งเหมือนคนที่ไม่รู้ใจตัวเองเหมือนกันนะคะ อย่าปิดกั้นตัวเองเพียงเพราะคุณล้มเหลวกับความรักมามากมาย The High Priestess การหยั่งรู้ในจิตใจของตัวเอง การเชื่อมโยงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล หรือว่าการวิเคราะห์ความต้องการของตัวเองนะคะ คุณจะได้มีเวลานะคะ อยู่กับตัวเองมากขึ้น ค้นพบความสุขนะคะไพ่ The High Priestess เนี่ยหมายถึง ในเรื่องของการถูกเชื่อมโยงนะคะ ทางจิตวิญญาณในเรื่องของเนื้อคู่ ในเรื่องของความรักตัวเองมากขึ้นก็ได้ไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาใบนี้นะคะ จะมีคนมาเกี่ยวข้องในชีวิตของคุณไหมรู้สึกว่าคุณยังไม่สามารถที่จะเดินหลุดออกมาจากความรักที่มันเคยจบอะเพิ่งจะจบไปอะคุณยังทำใจยอมรับไม่ได้ ต้องให้เวลานะคะ เป็นสิ่งที่บอกเป็นสิ่งที่เยียวยานะคะระยะเวลาจะเยียวยาความรู้สึกของคุณเองไพ่ The Wheel of Fortune ยังไงมันก็ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ว่า The High Priestess เนี่ยหมายถึงการคิดถึง หมายถึงการ พินิจพิจารณาหรือว่าคร่ำครวญกับสิ่งที่เขาจากไปแล้วนะคะ Six of Cups ลึกๆนะ คุณน่ะคิดถึงเขา คุณอยากให้เขากลับมา อยากให้เขา return แต่ใจหนึ่งก็เหมือนคนที่ กลัวกลัวพอสมควรนะคะ กลัวกับความที่จะต้องมาเจ็บปวดอีก เพราะนั้นเหตุการณ์ในเรื่องราวในอดีตหรือว่าคุณอาจจะเคยอกหักเสียใจมาหลายหลายครั้ง เรื่องราวในอดีตนะคะ ที่มันผ่านมานานมากๆ มันยังฝังใจ มันยังตามมาหลอกหลอนความรู้สึกทำให้คุณเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นในเรื่องของความรักไปเลย ไม่กล้าสานสัมพันธ์กับใคร ได้แต่เก็บความรู้สึกหรือรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นมากๆ คนที่เทคุณไปเขาเป็นใครคะเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างจะไม่เชิงว่าเจ้าชู้ แต่เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ความเป็นไพ่ The High Priestess เนี่ยมีเสน่ห์มากๆ มีแรงดึงดูดนะคะ ต่อคนที่พบเห็นนะหรือว่าเป็นคนที่มีความอบอุ่น สามารถเข้าถึงความรู้สึกอย่างรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้เป็นอย่างดี เวลาที่คุณอยู่กับเขาแล้วคุณจะรู้สึกดีว่าชีวิตของคุณมันมีความหมาย หรือว่ารู้สึกปลอดภัยมากๆนะคะ ตอนอยู่อาจจะไม่ได้ดูแลกันมาก พอเลิกลาจากกันมันกลายเป็นความที่ยากที่จะทำใจอยู่นิดนึงนะคะ ยังอะไรอาวรณ์ยังอยากจะให้หวนคืนกลับมาดูแลกันละกัน แต่ความเป็นไพ่ The Sun นะคะ The Sun คือการหลุดพ้นนะคะ หลุดพ้นออกจากความทุกข์ ความตกอยู่ในภวังค์ของความรัก ความคลุมเครือ ความไม่ชัดเจน ต่อจากนี้คุณอาจจะได้รับพรจากพระเจ้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือแม้กระทั่งตัวคุณจะค้นพบความสุขที่มันมีความหมายมากยิ่งขึ้น อาจจะไปโดดเด่นในเรื่องของการงาน โดดเด่นในเรื่องของการเงิน หรือว่าการได้งานใหม่ประสบความสำเร็จขึ้นก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณเจ็บปวด สิ่งที่คุณกลัวนะคะ ทุกๆความรู้สึกมันจะถูก กำจัดออกไปด้วยการ เอาความคิดลบนะคะออกไปให้หมดนะคะ มีแต่ความคิดบวก มีแต่การให้กำลังใจตัวเองมากขึ้น หรือว่าการจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ คุณจะเริ่มมีความสุข มีความสมหวัง หรือว่าเห็นหนทางสว่างของชีวิตมากยิ่งขึ้น ไพ่ The Sun นี้มีความหมายดีที่สุดเลยนะคะ เกณฑ์ดวงชะตาต่างๆ จะเปลี่ยนไป บวกกับคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภชอบทำบุญ ใจบุญสุนทาน มีความคิดสงสารนะคะ เพราะนั้น ภายนอกอาจจะดูหนักแน่น คิดนานหน่อยเวลาจะรักใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่พอได้รักได้รู้จักนะคะ มันก็มีความผูกพันทางความรู้สึกคิดถึงอะไรอาวรณ์อยู่พอสมควรนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณคิดดีปรารถนาดีหรือว่า ร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการร้องขอคู่ที่มีความศรัทธาไปทางเดียวกันนะคะ มันจะเป็นการเชื่อมโยงคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ โชคชะตาจะนำทางไปได้พบได้เจอนะคะขอดูเพิ่มเติมนะ ทีแรกเหมือนจะไม่ดีนะจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะมาดูต่อนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ต่อมานะคะไป clarify ให้นะคะ8ถ้วย การหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าแม้กระทั่งคนที่คุณรักคนที่คุณคิดถึงแม้ว่าจะอะไรอาวรณ์อยากให้มีการ return หวนคืนกลับมานะคะ8ถ้วยขึ้นมาตรงนี้ แต่การจะหวนคืนกลับมามันช่างเป็นเรื่องยาก หรือว่าเป็นความเจ็บปวดพอสมควร เพราะว่าเหมือน ทั้งสองคนอาจจะดูรักกันนะคะแต่มันมีความจำเป็นต้องแยกย้ายต้องยุตินะคะ เพราะเป็นในเรื่องของความเครียดความกังวลอยู่แล้วมันเหมือนยังไม่ส่งเสริมกันเท่าที่ควรนะคะ มาดูกันต่อไพ่ The Empress นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ สี่ไม้เท้าสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัวความรักที่เข้ามาเติมเต็มหรือว่าคนที่สามารถให้คุณค่ากับชีวิตของคุณได้มากๆนะคะ คุณรู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ตัวคนเดียวอ่ะมีความสุข แต่มันก็ยังเป็นอาการที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่พอนึกถึงคู่รักเก่าคนเก่านะคะ คุณก็ยัง นึกถึงนะคะ อยากได้ความรักจากเขา เดี๋ยวมันจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ได้รับข่าวดีต่างๆนะคะไพ่ Temperance บางคนนะแบบอยากจะหวนคืนกับคนเก่าอ่ะบางทีต้องทำใจนิดนึง เขาอาจจะหวนคืนกลับมามาพูดมาคุยกับคุณอันนะคะแป๊บเดียวเขาก็ ไปในทางของเขาแล้ว แต่มองว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ เพราะคุณมีเกณฑ์จะได้พบความรัก จะได้พูดคุยกับคนใหม่ๆ ผ่านในเรื่องของการทำงาน โอกาสการเปลี่ยนงานใหม่แล้วนำพาไปเจอคนที่เหมาะสมคนที่เป็นเคมีเดียวกันกับคุณนะคะ มันไม่มีความแตกต่างอะไรกันมากมายนะคะ ขอดูต่อให้อีกนะคะ อนาคตเพิ่มเติมให้กับคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ และเป็นคำแนะนำด้วยนะคะ ในเชิงของคำแนะนำสามดาบอกหักมานะคะ เสียใจมากเจอมรสุมทางความรักยากที่จะทำความเข้าใจหรือว่ายอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ Queen of Wands คุณจะเดินหน้าในการสร้างพลังให้กับตัวเอง สร้างแรงบันดาลใจจะไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความเศร้า แม้ว่าจะนึกถึง แม้ว่าจะคิดถึง นะคะ แล้วต่อจากนี้นะเป็นไพ่8ไม้เท้า การเดินหน้าสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการอยู่กับตัวเอง และที่สำคัญคือการหลุดพ้นออกจากความเจ็บปวด คุณจะมีความสุข คุณจะมีความเข้มแข็งนะคะ และมีเกณฑ์เนาะจะได้สิ่งอื่นเข้ามาทดแทน โดยเฉพาะในเรื่องงานใหม่ในเรื่องของ โอกาสในความมั่นคงนะคะ ทางทรัพย์สินต่างๆ จะเป็นสิ่งที่เข้ามาปลอบใจทำให้คุณรู้สึกว่าแฮปปี้มีความสุขขึ้นนะคะ ส่วนความรักของคนที่ มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ขาคือค่อนข้างเหนื่อยมากๆนะคะ มีความทะเลาะกันเยอะพอสมควร The Tower แล้วก็ Three of Wands ขึ้นมา ทะเลาะนะคะ ความคิดไม่ตรงกันนะคะ ไปคนละทิศคนละทางแล้วพยายามจะปรับความเข้าใจนะคะ หลายๆ ครั้งเหมือนเกือบเลิกหรือเลิกไปแล้วค่ะ แต่ก็กลับมาคืนดีกันนะคะ สิ่งที่คาดหวังจริงๆ สิ่งที่อยากให้เป็นนะคะ ในเรื่องของชีวิตที่มันเป็นไปแบบสบายๆนะคะ ไม่ต้องจับผิดอะไรกันมากมาย หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผย Ten of Pentacles นะคะ 10 เหรียญเนี่ยคืออุดมสมบูรณ์ ความสุขการตั้งมั่นถึงความเป็นครอบครัว หรือว่าการทำอะไรร่วมกันด้วยนะคะ ต่างคนเหมือนต่างอยู่เหมือนกันนะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ ความรักมันแฝงไปด้วย ความไม่เข้าใจ ความคิดมาก การหวาดระแวงกันไม่เชื่อใจต่อกันนะคะแต่พวกคุณยังไม่สามารถที่จะล้างราจากกันได้ เพราะมัน Six of Cups คือการหวนคืนกลับมา Return ยังมีสิ่งที่มันค้างคาด้วยกันระหว่างอาจจะเป็นเด็กเนี่ย เด็กในที่นี้คือลูกนะคะ The High Priestess คือความคิดถึงความอาลัยอาวรณ์หรือว่าการห่างออกไปแล้วมันเป็นความเคว้งคว้างนะคะเพราะนั้นในความรักของคนที่ มีคู่เนี่ยค่ะ อยากจบอยากเคลียร์อยากไปแต่ไปไม่ได้เลยต้องขอแยกก่อนเพื่อจะได้รู้ความรู้สึกนะคะ นี้ไพ่ Wheel of Fortune เชื่อมโยงทั้งสองคนให้อยู่ด้วยกัน The Sun คือการปรับความเข้าใจหรือว่าการมีชีวิตที่มันสดใสมากขึ้นในเรื่องของความรักต่างๆนะคะ หลายๆคู่เนาะมีในเรื่องของลูกเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูไพ่ The Fool นะคะ รู้สึกว่าสถานการณ์ต่างๆ มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีมากขึ้น ปลอดโปร่งโล่งสบายเรียนรู้กันใหม่นะคะ นับหนึ่งกันใหม่อีกครั้งนะคะ เหมือนเริ่มกลับมาจีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ หลังจากที่ร้างลาหลังจากที่จบกันไปหรือว่าทะเลาะแยกบ้านกันอยู่ก็ได้Six of Cups ยังไงก็คือหวนคืนกลับมา มีความรู้สึกผูกพัน มีความรู้สึกที่ปลอดภัยมากๆนะคะ ขอดูต่อให้อีกนะ ในเรื่องของคนที่มีคู่ Queen of Swords นะคะ คนคนหนึ่งเนี่ยที่คบกับคุณอาจจะเป็นแฟนหรือตัวคุณก็ได้ มีความคาดหวังสูงเกี่ยวกับความรัก เขาพยายามจะให้ทุกอย่างมันเป็นไปในแบบที่เขาต้องการนะคะ เป็นคนชอบคุม ชอบ control ชอบออกคำสั่งหรือว่าชอบวางแผนการทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ไพ่เจ็ดเหรียญเหนื่อยนะคะ มันเป็นความรักที่พอถูกคาดหวังปุ๊บคนนึงทำให้ไม่ได้ มันก็ต้องเหมือนถึงทางตันหรือว่าความรักที่ต้องเฝ้ารอคอย The Tower สุดท้ายเนี่ยมันเป็น ลักษณะของการระเบิดความรู้สึกออกมานะคะ เหนื่อยมากๆ เจ็ดไม้เท้าเนาะความรักที่ต้องใช้ความประคับประคอง ความเข้าใจหรือว่าความเข้มแข็งการมีเหตุผลมากๆไพ่แปดดาบนะคะ เหมือนอยู่ในจุดของทางตันนะคะ เหนื่อย แต่ถามว่ารักไหมนะคะอ้อมาเห็นในไพ่ตรงนี้มันเป็นความผูกพันต่อกันนะคะไพ่ Justice พวกคุณอาจจะหวนคืนกลับมาปรับความเข้าใจหรือพยุงกันต่อไปเรื่อยๆ แล้วเพื่อดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะถามว่าจะเลิกหรือว่าจบนะคะดูเพิ่มเติมให้นิดนึงนะ จะจบหรือไม่จบนะคะ จะไปหรือไม่ไปคาราคาซังมากเลยยืดเยื้อกันมากเลยนะคะ ไพ่หกเหรียญ ห้าถ้วยนะคะ อาการบอบช้ำชอกช้ำมากๆ รู้สึกว่าน่าจะมีคนใหม่มาเกี่ยวข้องในความรักของคนที่มีคู่ รู้สึกว่าอาจจะพยุงกันไปถึงให้มันถึงที่สุดให้มันเหมือนหมดความอดทนกันแล้วนะคะ แล้วสุดท้ายมันจะมีการตัดสินใจก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ในเดือนกุมภาพันธ์อาจจะพะรุงพะรัง พอไปถึงปลายเดือนอาจจะเป็น จุดสิ้นสุดความอดทน ความเหนื่อยความพยายาม แล้วอาจจะเลือกเส้นทางใหม่ คนที่แมทคนที่ใช่หรือว่าเจอคนที่ถูกใจเข้ามาแทรกระหว่างความสัมพันธ์ด้วยก็ได้ อาจจะทำให้เกิดการตัดสินใจ Move on ได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดวงของคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะกับทุกๆท่านที่ติดตามให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าไม่มีแฟนคลับไม่มีผู้ชมนะคะ ทางช่องของเราก็ไม่เติบโตมามากขนาดนี้ ขอบพระคุณมากจริงๆนะคะซาบซึ้งใจเลยเนาะแล้วก็หวังว่าการทำนายในครั้งนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์จะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านที่กำลังเคว้งคว้างกับความรักนะคะ ก็อย่างน้อยก็ยังมีตรงนี้นะคะที่เป็นกำลังใจให้กับคุณอยู่นะคะ เรามาพบกันใหม่เนาะในคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ